โอเคเรามาเริ่มด่านแรกแล้วกันนะฮะทุกคนโอ้ทุกคนเป็นด่านใหม่ ว้าว นี่ไงทุกคน มันมุดแล้ว นี่นี่มันมุดเข้ามาแล้วทุกคน เฮ้ย กราบสวัสดีคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Joy วันนี้เราก็มาอยู่ในเกมนอนสู้ผีหรือเกม HauntedDorm นะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็มีด่านใหม่มารีวิวให้คุณผู้ชมดูกันนะฮะซึ่งเวอร์ชันนี้เนี่ยก็จะอยู่ในแอปสีเหลืองตัวนี้นะฮะทุกคนส่วนวิธีรับแอปสีเหลืองนะฮะพี่ก็เคยสอนไปแล้วนะฮะกดที่ใต้คลิปเดี๋ยวมีลิงก์สอนอยู่นะฮะโอเคเรามาดูกันว่ามันมีอะไรอัปเดตใหม่เข้ามานะฮะทุกคนซึ่งจะอัปเดตเข้ามาในเวอร์ชันไทยในอนาคตนะฮะทุกคนก็น่าจะมาเดือนหน้าแหละนะฮะโอเคเรามาดูกันว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงฮะทุกคนดูดิ ด่านใหม่ฮะทุกคนโอ้โห มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดด่านนะฮะทุกคนซึ่งเจ็ดด่านนี้นะฮะผีก็จะแตกต่างกันนะทุกคนอันแรกเนี่ยก็จะเป็นผีกระโปรงแดงนะฮะอันที่สองก็เอ่อไม่แน่ใจนะฮะเป็นตัวไหนนะซึ่งผีแต่ละตัวนะฮะก็จะมี skill ติดตัวของตัวเองนะทุกคนหน้าต่างสีเขียวนะฮะมีด่านเพิ่มขึ้นนะทุกคนอันที่สองนะฮะอันนี้ก็จะเป็นการจับผีนะฮะทุกคน เออเหมือนกับว่าจับผีนะ อันนี้เนี่ยก็จะมีผู้เล่นแค่สองคนนะฮะทุกคนโอเควันนี้นะฮะเราก็จะมารีวิวหน้าต่างสีม่วงก่อนละกันนะฮะทุกคนแล้วก็มี skin ใหม่เข้ามานะฮะทุกคนนี่ skin ใหม่ฮะทุกคนโอ้เยอะนะเนี่ยต้องใช้จิ๊กซอว์ skin นะฮะสามสิบอันนะฮะอันที่สองก็สี่สิบห้าคนอ่าเดี๋ยวพี่ก็จะเปิดให้ดูก่อนนะ ว่า skin ของแต่ละตัวละครเนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะ เฮ้ย ดีอะทุกคน นี่ โหสวยนะเนี่ย นี่ประมาณนี้ฮะ อ่าของคนนี้ก็ประมาณนี้ฮะน่ารักดีฮะทุกคนน่ารักดี นี่ของคนนี้ก็จะเป็น <laughs> โอ้โห ไม่มีตัวละครใหม่เพิ่มเข้ามานะฮะจิ๊กซอว์ skin นะฮะก็จะมาสุ่มในตู้กาชานะฮะก็จะเป็นตู้เกมเนาะทุกคนอ่าตู้เกมก็จะอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันนะฮะน่าจะใช้หนึ่งร้อยเหรียญนะทุกคน อ๋อแบบนี้เราก็จะได้ skin นะฮะทุกคน ครั้งนี้ได้เยอะฮะทุกคน อีกครั้งดิ เอ้าได้แค่สองชิ้น มาเอ้าสองชิ้นทำไมเมื่อกี้ได้เยอะเลยวะ เอ้าสองชิ้น อ่ะมาสี่ชิ้น โอ้โหค่อนข้างที่จะเปลืองเงินนะฮะทุกคนโอ้โหอีกเยอะเลยฮะทุกคน ยังไม่ได้สักตัวเลย มาดูกันว่ามีอะไรเพิ่มเติมอ่าอันนี้ก็มีกล่องสุ่มด้วยนะทุกคนว้าว <laughs> ในเวอร์ชันจีนมีกล่องสุ่มนะทุกคนว้าวอ่าโอเคนะทุกคนเราได้ skin มาอันนึงนะก็จะเป็นชุดคริสต์มาสของตัวนี้นะฮะโอเคเรามาเริ่มด่านแรกแล้วกันนะฮะทุกคนซึ่งเข้าไปแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นด่านใหม่นะฮะทุกคนโอ้โหบอทของเราคือมี skin โคตรสวยนะฮะทุกคน โอเค โอ้ทุกคนเป็นด่านใหม่ ว้าวโคตรเท่ทุกคน โอ้แต่ละด่านก็จะมีไอเทมเสริมด้วยฮะทุกคน อ่า มานอนแล้วกันนะทุกคนโอ้โหด่านใหม่โคตรเท่ฮะทุกคนโอ้โห มาดูกันโอ้โห ว้าวก็จะเป็น ห้องแบบเป็นก้อนๆนะฮะทุกคนแยกกันอยู่ฮะทุกคน โอ้ โอ้ย ทำไมเงินพี่ขึ้นคูณเยอะมากนี่คือเวอร์ชันโปรเหรอโอเคก็ไม่เป็นไรนะฮะถ้างั้นเราก็มาดู skill ของผีแล้วกันนะอุ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะทุกคน เมื่อกี้ผีกระโปรงแดงมันทำอะไรอ่ะทุกคน เฮ้อเรามาดูกันว่าผีกระโปรงแดงจะทำอะไรไหนขอดู skill ติดตัวหน่อยสิ
เอ้ทุกคนอยากดู skill ติดตัวของฉันใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวฉันจะแสดงให้ดูนะ
เอาเอา อะไรครับเนี่ยทุกคนแสดงหนีเหรอ <laughs> ทำไมเลือดของผีอยู่ๆมันลดเองวะ
นี่ฉันจะโชว์ skill ให้ดู
เออพี่งงกับ skill ของมันนะทุกคน <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาซื้อกล่องสุ่มให้คุณผู้ชมดูแล้วกันนะเออเอ๊ะ เอ๊ะกล่องสุ่มล่ะ อ้าว ต้องรอน่าจะต้องเล่นสองวันนะถึงจะได้กล่องสุ่มนะฮะทุกคน เฮ้ยไม่ใช่นี่กล่องสุ่มมันใช้กับด่านปกตินะฮะทุกคน เสียดายมันเป็นเวอร์ชันโปรครับทุกคนไม่อยากเล่นเวอร์ชันโปรอ่ะเพราะว่าพี่อยากลองสู้กับผีจริงๆนะ ดูดิพี่ยิ่งซื้อของนะเงินก็ยิ่งเพิ่มโอ้โหเสียดายฮะทุกคนมันก็ไม่มีที่ปิดโปรด้วยนะฮะ ซึ่งไม่รู้ว่า skill ของผีมันคืออะไรวะ <laughs> ทำภาพลวงตานะฮะ skill ของผีกระโปรงแดงนะฮะก็คือภาพลวงตานะทุกคนถ้างั้นพี่ก็ขอฆ่าผีกระโปรงแดงหลากันนะฮะ โอเคซื้อของนะฆ่ามันเฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันตีแรงมากอ่ะ เกือบตุยไหนบอกว่าจะฆ่าผีนะฮะเกือบโดนผีฆ่าโอเคอัพให้ตันแล้วกันนะฮะ เฮ้ย ทุกคนเป็นประตูเพชร ไหนขออัพแล้วกันนะทุกคนเฮ้ยยังอัพได้อยู่ เฮ้ยประตูสีชมพู อัพอ่าถ้าในอนาคตนะฮะจะมีประตูบานนี้เข้ามานะทุกคนรู้สึกว่ามันเท่นะฮะโอเคถ้างั้นเราฆ่าผีแล้วกันนะทุกคนเรามาเดี๋ยวเราไปดูด่านต่อไปนะฮะด่านนี้ก็จะเป็นอ่า ผีนะครับจะสามารถมุดเข้ามาในห้องเรานะทุกคน <laughs> ฟังแล้วจะตกใจนะเดี๋ยวดูของจริงฮะทุกคนโอ้อันนี้ก็จะเป็นด่านใหม่เหมือนกันนะฮะทุกคนโอ้โห ถ้างั้นก็คือแมปมันจะเพิ่มเข้ามาหลายด่านเลยนะฮะทุกคน ถ้างั้นเราไปห้องไหนกันทุกคนก็จะเป็นห้อง G นะฮะทุกคนอ่ะอยู่ตรงนี้ฮะผีอยู่ตรงนี้ โอเคไหนขอดู skill หน่อยดิ นี่ไงทุกคน มันมุดแล้ว นี่นี่มันมุดเข้ามาแล้วทุกคน เฮ้ย เฮ้ย มันมุดเข้าไปเลยนะทุกคน แล้วก็ตาย แล้วก็ขังตัวเองไว้ข้างใน <laughs> อะไรครับเนี่ย แล้วไม่รู้ว่ามันจะมุดออกมาได้หรือเปล่านะทุกคน โคตรเท่ฮะทุกคน แล้วก็วิธีแก้ล่ะ มันเหมือนกับว่ามีไอเทมมาแก้อยู่นะฮะ นี่ไง เป็นก้อนหินนะฮะทุกคน ถ้าผีมุดเข้ามานะ เราจะเอาก้อนหินไปทับหรือเปล่า ว่ามันจะมุดมาทางไหนนะฮะ <laughs> โอ้โห ผีตัวนี้คือโคตรโกงฮะทุกคน มุดเข้ามาเลย โอเค ตอนนี้เขาก็เลเวลสามแล้วนะฮะทุกคนฮะ นี่ไง มันมุดแล้วทุกคน ไม่รู้ว่าทางไหนนะ ตรงนี้ ตรงนี้ ไอ้ เอาไม่ได้เหรอ เฮ้ย เฮ้ย เอ้า มันเข้ามาแล้วทุกคน <laughs> เฮ้ย แล้วก็ก้อนหินเราสามารถกันผีได้นะฮะทุกคน อ๋อ มันเอาไว้กันผีไม่ใช่กันผีมุดนะฮะทุกคน <laughs> พี่ไม่เคยเล่นไง ก็เลยไม่รู้ฮะทุกคน โอเค เราก็อัพก้อนหินนะฮะ ให้ตันแล้วกันนะฮะทุกคน <laughs> เฮ้ย เลือดของตัวนี้คือเยอะอยู่นะทุกคน เอาละ ถ้างั้นเรารู้ skill ของผีแล้ว เราก็ฆ่าผีแล้วกันนะฮะทุกคน โอเค เรามาดูด่านต่อไปนะทุกคน ด่านนี้ก็จะเป็นผีแขนยาวแต่ขาหักหรือเปล่า อ่า จริงด้วยฮะ โอ้ ด่านใหม่นะฮะทุกคน แล้วก็ผีแขนยาวแต่ขาหักมาอยู่ตรงนี้ทำไมอ่ะ เอ้า ผีไม่ใช่อยู่ข้างๆแล้วเหรอ อ่า พี่มาอยู่ตรงนี้แล้วกันนะทุกคน เฮ้ย เตียงอยู่ตรงนี้ <laughs> โอเค นอนนะ นอน เฮ้ย ทำไมผีมันอยู่ตรงนี้วะ แต่ไม่รู้ว่า skill ของเขาคืออะไรนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า skill ของมันเนี่ยจะเป็นอะไรนะ แผนที่ค่อนข้างที่จะใหญ่นะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแผนที่ควายนะฮะทุกคน <laughs> แล้วก็ผีก็มา มาเกาจุดไหนก็ไม่รู้นะฮะ โอ้ ผีวิวสองแล้วนะฮะ คือ map พี่ชอบมากเลยนะทุกคน มันสวยอะ สวยมากเลย ขอดูหน่อย ผีแขนยาวแต่ขาหัก ไหน โอ้โอ้โอ้แรงแรงไปเปล่า อ๋อ skill ติดตัวของผีแขนยาวแต่ขาหักนะทุกคน ก็จะเป็นฟื้นเลือดหนึ่งครั้งนะฮะ เออ เมื่อกี้เห็นทันปะ มันเกือบตายแล้วก็จะฟื้นเลือดนะฮะทุกคน เด้งขึ้นมาอย่างไว เดี๋ยวเรามาลอง skill อีกครั้งหนึ่งนะฮะทุกคน เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเราดูไม่ทันนะฮะ เลือดเพิ่มหรือเปล่า นี่ไง นี่ไงทุกคน เลือดมันจะฟื้นนะฮะ แต่ไม่รู้ว่า skill ของผีเนี่ยมันจะ cooldown นานเท่าไหร่นะฮะ ไหนขอดูหน่อย ยังจะฟื้นอีกปะ ฟื้นแค่ครั้งเดียวเหรอ อ่า skill ของผีฟื้นแค่ครั้งเดียวนะฮะ ก็น่าจะมีระยะการ cooldown นะฮะทุกคน เออ พี่ไม่แน่ใจว่ามันมีปืนใหม่ ใหม่เข้ามาหรือเปล่า
Nice.
โอ้ทุกคนจริงด้วยโอ้นิ้วทองสีม่วง ว้าวโอ้ my god ทุกคน พี่ว่าละมันต้องมีของเข้ามาใหม่เยอะเลยนะฮะทุกคน โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ อี พี หน้าเราค่อยมารีวิวสี่ด่านนี้ต่อนะฮะทุกคนแล้วก็จะมีด่านตรงนี้เพิ่มอีกสองด่านนะฮะทุกคนโอเคโอเคถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะฮะไว้เจอกัน อี พี หน้าบ๊ายบายครับ